เพลงที่ผมจะร้องต่อไปนี้นะฮะ อาจจะเก่าไปหน่อยนะครับแต่ ใครที่รู้สึกแบบเพลงนี้ ผมอยากจะบอกว่า ตอนนี้ ผมก็รู้สึกแบบที่เขารู้สึก รักคุณเขาแล้ว เป็นไร รักจนข้างใคร จริงจัง คุณ รักใครหรือยัง ฉันใด หวั่นใจว่าคงไม่แคล้วเลยรักเขาแล้วจนได้ บอกแล้วไม่วันไหนต้องเพ้อใจ เข้าสักวัน รักคุณเขาแล้ว เต็มสูบแล้วคุณอย่าห่วงสัมพันธ์ เราคิดมารักกัน ดีไหม ก็ที่ผมยังรักคุณ ก็คุณรักบ้างเป็นไร ของรักกันได้ อย่าคิดอะไร เลยคุณ
คุณป่ายังไม่แต่งตัวเหรอครับเนี่ย
อยู่ๆป่านทอก็เปลี่ยนไปพอรู้ว่าปอถักน้องสาวของตัวเองชอบชายแดนเช่นกัน
ไปไหนอะ
ป่านทอจึงตีตัวออกห่างชายแดนทุกที
เพราะว่าคุณใส่ชุดไหนก็สวยอย่างนั้นแหละ <laughs> หรือว่า คุณป่านจะ ไม่ใส่อะไรไปเลยโอ้ยชอบชอบไปดูครับเย็นดี
ทะลึ่ง ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ฉันหมายความว่าฉันไม่ไปกับนายแล้ว
นี่คุณป่าน เลิกแกล้งผมได้แล้วนะคนเป็นแฟนกันน่ะนะไปดูหนังไปไหนด้วยกันมันก็คงไม่แปลกหรอกครับคุณไป
โอ้ยนี่ ปล่อย ใครบอกนายว่าฉันเป็นแฟนนายอ่ะ ฉันไม่เคยยืนยันสักหน่อยว่าฉันเป็นแฟนนาย
นี่ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
พี่แดน มาพอดีเลย นี่ ยืนทำอะไรกันอยู่เนี่ยนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน พี่แดนปอพอดีทำขนมเพิ่งเสร็จกะว่าจะเอาไปให้พอดีเลยอะ
เอาให้พี่เนี่ยนะ
ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่คือขนมมันเหลือก็เลยจะเอาไปให้พี่แดนไปแบ่งๆกับนักเขตกับแผ่นดินกินอะไม่ได้ตั้งใจทำให้เลยจริงไหมพี่ปาน
อืม นี่เยปอ เฝ้าหน้าร้านหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปทำธุระข้างบน
โอเค เฮ้ยพี่แดนเดี๋ยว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 นั่งก่อนจะไปไหนชิมขนมปอก่อนดิ ถ้าไม่อร่อยอาจจะได้ไม่ต้องไปให้นายเขตกับแผ่นดินกินไง กินเลย
คุณปาน คุณปานไปสมัครงานที่ไหนมาเหรอครับ
ฉันจะไปสมัครงานที่ไหนเนี่ย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วยล่ะ
ที่มันเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะว่าน้องคุณใช่ไหม
เปล่า ทำไมนายคิดอย่างนั้นนะไม่ใช่นะ
แล้วมันเพราะอะไรอะครับ ทำไมคุณต้องสร้างกำแพงขึ้นมาด้วยอะ มันมีอะไรเหรอ
นี่นาย พูดเบาๆได้ไหมเดี๋ยวคนก็ไม่ได้ยินหรอก
คุณจะอายอะไรอีกเหรอ ตอนนี้มันก็ไม่มีอุปสรรคอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วนี่ เราก็คบกันได้อย่างเปิดเผยไม่ใช่เหรอคุณ
คบเหรอ ใครบอกว่าฉันจะคบกับนาย
ก็เหตุผลง่ายๆไง คือผมรักคุณ แล้วคุณก็รักผมไง
ฉันเนี่ยนะรักนาย ฉันก็แค่ เล่นๆไปอย่างนั้นน่ะไม่ได้คิดจริงจังอะไรหรอก
ไม่คิดจริงจังเหรอ เพราะอะไรอ่ะ
ทำไมชีวิตปอมันเศร้าอย่างนี้นะ พี่ป่านก็จะไปภูเก็ต พี่แดนก็จะไปอเมริกา ทุกคนทิ้งปอไปหมดเลยอะ
โหยปอ ใครจะไปทิ้งน้องตัวเองได้ฮะ ภูเก็ตนะใกล้แค่นี้เองเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์พี่ก็กลับมาแล้ว
ก็นั่นนะสิไม่เหมือนกับพี่แดนอะ ไปแล้วไปรับ อเมริกาไกลจะตายอยู่คนละซีกโลกกับประเทศไทยเลยอะ